ครับสวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับผมช่องวาดับเพลิงยินดีต้อนรับนะครับวันนี้วันที่ 30 เมษายน 2563 นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวสูบแรงดันสูงนะครับผมสูบแรงดันสูงตัวนี้นะครับจะเป็นรุ่นฐานพับได้นะครับเกจวัดน้ำมันเกจวัดใหญ่มีกรองความชื้นนะครับผมของแถมก็จะมีน้ำมันหล่อลื่นนะครับผม ไส้กรอง จะเป็นในส่วนของตัวต่อเข้าจุ๊บมอเตอร์ไซค์นะครับผมชุดซ่อมนะครับผมแล้วก็ในส่วนของประแจตัวนี้สามารถขันได้ทุกจุดในสูบตัวนี้นะครับผม การรับประกันสูบแรงดันสูงของช่องวาล์วดับเพลิงนะครับผม คือการรับประกันสามารถหาอะไหล่ให้ได้ตลอดการใช้งานแต่หากเสียภายใน1 เดือนผมเปลี่ยนสินค้าตัวใหม่ให้ทันทีนะครับหากใช้งานไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับผม โอเคนะครับเรามาดูกันครับว่าใช้งานเบื้องต้นซื้อไปครั้งแรกประกอบแบบไหน ครั้งแรกนะครับที่ท่านได้สูบไปนะครับผมมันจะแยกส่วนกันนะครับผมให้ท่านไปประกอบตรงมือจับน็อต2ตัวนะครับผมน็อตล็อกขนาด2ตัวแล้วก็หมุนสายเข้าไปหมุนเกจเข้าไปแค่นี้ครับผมใช้งานได้เลยนะครับสมาชิกทุกท่าน สูบตัวนี้นะครับผมเกจวัดขนาด 6,000 PSI นะครับผม เกจวัดขนาด 6,000 PSI เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่ามันทำแรงดันได้เท่าไหร่นะครับผมสูบแต่ละรุ่นนะครับผม มันจะดีหรือไม่ดีนะครับผมมันอยู่ที่แรงดันที่เราทำลงไปนะครับว่ามันทำแรงดันได้เท่าไหร่นะครับผม แต่ย้ำนะครับผมว่าการทำแรงดันสูบแรงดันสูงนี้นะครับต้องใช้แรงเหมือนกันนะครับผมถึง จะได้แรงดันที่พึงพอใจนะครับผม สถานะตอนนี้นะครับผมเกจตอนนี้อยู่ที่0 PSI นะครับเดี๋ยวผมจะมาเทสว่ามันทำแรงดันได้กี่ PSI นะครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะบอกรายละเอียดแล้วก็ของแถมแล้วก็ราคานะครับผม โอเคเรามาเริ่มเทสกันเลยนะครับสมาชิกทุกท่านว่ามันทำแรงดันได้เท่าไหร่สำหรับสูบตัวนี้นะครับผมของดีมันต้องทำแรงดันได้จริงนะครับเดี๋ยวเทสให้ชมนะครับผม โอเค แรงดันที่ได้นะครับสมาชิก ทำแรงดันได้ 6,000 PSI นะครับผม สูบทุกตัวนะครับที่สั่งมานะครับเน้นอะไหล่ด้านในอย่างดีนะครับผม เน้นอะไหล่ด้านในอย่างดีทำแรงดันได้จริงนะครับผม โอเค เมื่อสูบเสร็จนะครับปล่อยลมค้างสายนะครับผม ก่อนถอดควิกทุกครั้งนะครับผม ต้องปล่อยลมออกให้หมดก่อนนะครับ โอเค อันนี้เป็นการ test ที่เสร็จสมบูรณ์ มันทำแรงดันได้จริงนะครับ สมาชิกสำหรับสูบตัวนี้นะครับผม กล้ารับประกันเลย ก่อนส่งนะครับ ผมจะมีทีมงานเช็คทุกส่วนนะครับผม ทุกตัวเลยนะครับสำหรับสูบ ก่อนส่งเพื่อความมั่นใจของลูกค้า test ก่อนส่งทุกตัวสำหรับสูบแรงดันสูงช่องวาล์วดับเพลิง ราคาเท่าไหร่สำหรับสูบตัวนี้ทำแรงดันได้ถึง 6,000 PSI จริงนะครับผม ราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ ตลาดทั่วไปอยู่ที่ 2,000 กว่าบาทแน่นอนสำหรับสูบตัวนี้นะครับผม แต่ที่ราคา 1,200 1,300 นี่ไม่อ่านกันนะครับ มันทำแรงดันไม่ได้นะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ผมเคย test มานะครับ ถ้าราคา 1,200 1,300 นี่มันในส่วนของ ที่ว่าการทำแรงดันมันทำแรงดันไม่ถึงนะครับผมทำแรงดันไม่ถึงขนาดนี้แน่นอน แต่อันนี้ผมเน้นอะไรด้านในเลยนะครับผม จาก 2,000 กว่าบาทให้ราคา 1,590 บาทส่งฟรีสำหรับสูบตัวนี้นะครับผม ช่องทางการติดต่อ ID Line 0864395510 ของแท้ของดีต้องทำแรงดันได้จริง test ให้ชม test ทุกตัวก่อนส่งมั่นใจได้ครับ วันนี้รีวิวเพียงเท่านี้นะครับผมสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับสำหรับสูบตัวนี้นะครับผมโอเควันนี้รีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สนใจสินค้านะครับ add ไลน์กดไปที่ไลน์นะครับผม แล้วกด รูปเพิ่มเพื่อนนะครับมุมขวาบนนะครับ แล้วกดคำว่าค้นหานะครับผม add ไลน์มาสอบถามกันได้ครับ ID Line 0864395510 ครับ
สุดท้ายนี้ท่านไม่ควรพลาด ฝากกดติดตามและกด Subscribe ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดลูกกระดิ่ง เพื่อดูสินค้าใหม่ๆก่อนใคร